สวัสดีครับ ผมโค้ชนทีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์สอบธรรมศาสตร์รังสิตผมมาส่งสมาชิกในที่เข้าสอบบัตรประกันวินาศภัย ประโยชน์ของบัตรใบนี้จะต่อยอดอย่างไม่รู้จบท่านเหมือนติดจรวดในธุรกิจในฐานเดิมที่ท่านทำอยู่ ทุกท่านจะมีเวลาทำข้อสอบ 3 ชั่วโมง ข้อไหนที่ยังไม่มั่นใจหรือยังทำไม่ได้ ขอให้ท่านติ๊กคำว่าไม่แน่ใจแล้วผ่านไปทำข้อต่อๆไปได้เลย ไม่แน่ว่าคำตอบของข้อที่ท่านไม่แน่ใจจะซ่อนอยู่ในข้อถัดๆไป แล้วสำหรับข้อที่ท่านไม่รู้จริงๆผมมีส่งเทคนิคการเดาข้อสอบให้แล้วในหลายกลุ่ม ซึ่งเทคนิคการเดานี้อาจจะช่วยท่านได้ในบางครั้ง ไม่ใช่สูตรสำเร็จนะครับ เพราะข้อสอบเขาจะออกคำถามคำตอบมาลวงเราตลอดเวลา ขอให้ท่านหมั่นฟังคลิปติวสอบบ่อยๆ หมั่นทบทวนทำข้อสอบด้วยตัวเองบ่อยๆ แล้วท่านจะสอบผ่านได้ในครั้งเดียว ขอให้ทุกท่านสำลิดผลในการสอบนะผมขอส่งกำลังใจเข้าห้องสอบไปกับท่านครับ
สวัสดีครับผมพนิษฐ์ ดันลอยนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้เชิญชวนสมาชิกนะครับสอบกันเป็นทำนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับเพื่อที่จะส่งมอบให้กับคนขับของเรามาพัฒนาธุรกิจให้เติบโตได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็อยากจะแนะนำสมาชิกที่จะมาสอบนะครับผมก็ได้มีโอกาสสอบ ก่อนแล้วหนึ่งรอบก็ได้เห็นแนวข้อสอบโอกาสผ่านสูงนะครับผมโอเคแล้วก็ข้อสอบพยายามตั้งใจฟังโค้ชที่ training นะครับแล้วก็อาจติดตรงไหนถามเขาได้นะครับผมคิดว่าอันนี้มีประโยชน์เยอะนะครับแล้วก็ ข้อสอบออกเยอะจากที่เราได้รับการอบรมนะครับจาก3วันนะครับก็เป็นคำตอบที่ได้เยอะมากเลยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่จะมาสอบในรอบต่อๆไปนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอุบลวรรณสมวงศ์ค่ะ มาสอบบัตรนายหน้าเหมือนกันค่ะ ค่ะมาจากพุทธมณฑลสาย2ค่ะ ของดิฉันนะคะคือมาด้วยความเต็มร้อยค่ะ คือแบบว่าอ่านถึงตี 3เมื่อคืนค่ะ แล้วก็ซูม3วัน 4 5 6 ซูม3ชั่วโมงเต็ม คิดว่าน่าจะผ่านคงไม่ยากเกินไป ค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อเพชรไพลิน รุ่งผสมทรัพย์ค่ะวันนี้มาสอบบัตรนายหน้าค่ะก็ติวทางซูมอ่านทางซูม ค่ะก็เต็มร้อยค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ
สู้ๆ
สวัสดีครับเบนนะครับผมอลงกรณ์พรสายลมครับผมวันนี้มาสอบประกันครับก็พกความมั่นใจมาเต็มร้อยก็ได้มีการอ่านหนังสือมาแบบประมาณระดับหนึ่งเลยครับแล้วก็มีการติวข้อสอบตามที่ทางโบรกเกอร์เป็นคนติวให้ก็ต้องขอบคุณทางศรีกรุงด้วยที่มีการจัดติวมีการ training ทั้งเป็นออนไลน์แล้วก็แบบว่าออฟไลน์ ก็ขอบคุณมากครับทำให้แบบว่ามีความมั่นใจมากขึ้นเลย
สวัสดีครับทุกคนครับผมเค้กนะครับณัฐกรปัทมชัยพัฒน์วันนี้มาสอบบัตรประกันวินาศภัยครับผมวันนี้ก็พกมาเต็มร้อยเลยนะครับจริงๆก็อาจจะเกินร้อยด้วยซ้ำก็อ่านหนังสือแล้วก็มีทำตัวอย่างข้อสอบมาพอสมควรครับก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งก่อนมาเพราะว่าเนื่องจากว่าเปิดสอบที่ธรรมศาสตร์ที่เดียวไม่ได้เปิดต่างจังหวัดแล้วผมเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องทำให้ผ่านภายในรอบเดียวครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อพานุวัฒน์นะครับชื่อเล่นชื่อเซ้งวันนี้ก็มาทำการสอบในส่วนของเกี่ยวกับการเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยนะครับก็วันนี้คิดว่าจริงๆแล้วผ่านการเตรียมตัวมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการได้เรียนกับทางพี่ๆเขานะครับผ่านทางโปรแกรม Zoom เนาะนะครับในหัวข้อหลักๆแล้วก็ได้มีการทบทวนผ่านทาง YouTube นะครับรวมถึงทบทวนในการทำข้อสอบด้วยนะครับก็วันนี้ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าจะทำได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับที่จะมาสอบนะครับถ้าผ่านการอบรมนะครับแล้วก็ได้มีการเตรียมตัวในการดู YouTube แล้วก็เตรียมข้อสอบเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าทำได้แน่นอนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิทันธรรมสินมาครับ ชื่อเล่นชื่อออฟครับผม วันนี้มาจากจังหวัดขอนแก่นครับผม วันนี้มาสอบนะครับประกันภัยนายหน้าครับผม วันนี้การเตรียมตัวมานะครับ ก็คือก็ฟังจากพี่ๆที่เป็นโค้ชนะครับ ก็ ให้คำแนะนำดีมาก ก็ที่เลือกมาทำประกันบัตรนายหน้ากับ partner ของเราเองนะครับ เป็นการ ต่อประกันภาษีนะครับ ให้ความรู้นะครับที่แท้จริงอย่างที่เราได้มากับพี่โค้ชนะครับผมนะฮะก็คือเป็นการได้เปรียบของตัวเองด้วย แล้วก็ทำให้ partner ของเราเอง มีความรู้ที่ถูกต้องครับผม
สวัสดีครับ ก็ผมธีรวีนะครับ ชื่อเล่นใหม่นะครับอันนี้
จารุณีค่ะ นาประเสริฐกุลนะคะ ชื่อเล่นเอมม่าค่ะ
โอเค ก็วันนี้เราสองคนมาสอบบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับ ก็ได้เข้าอบรมกับทางศรีกรุงนะครับเป็นเวลา 3 วัน ก็จะมีพี่วิทยากรน่ารักมากเลยนะครับ ให้ข้อมูลความรู้
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นข้อมูลชีตให้อ่านนะครับ จากทางเว็บของศรีกรุงเลย สามารถเข้าไปดูได้ทุกคนเลยนะครับ
ก็ตลอด 3 วันที่ผ่านมานะคะ ทางศรีกรุงได้ take care ดูแลดีมากค่ะ มีการติวอบรมนะคะ ทุกขั้นตอนเลย ติวเข้มนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ผ่านนะคะ เพราะว่ายังไงก็ผ่านแน่นอนค่ะ การสอบไม่ต้องซีเรียสนะคะทำเต็มที่ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะเสริมให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น สอบผ่านได้บัตรนายหน้านะครับ ก็อย่างแรกเลยที่เราคาดหวังคือเราได้อาชีพเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วเราก็จะมีรายได้ในชีวิตเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ มันก็คือเหมือนใบเบิกทางอะครับ อีกทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยทุกคนได้
สวัสดีค่ะ ชื่อณชากรแก้วเกตนะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาสอบขอใบอนุญาตนายหน้าค่ะ ก็อยู่ในทีมของโค้ชนทีนะคะ ของบริษัทศรีกรุง ก็เมื่อคืนก็ได้ชี้จากรุ่นพี่ แล้วก็ดูไลน์กลุ่มของโค้ชนทีที่ พี่ๆเขา present แล้วก็มีการติวข้อสอบออนไลน์กันนะคะ ดูเข้าไปดูซูมด้วยอะค่ะ ควรมาสอบเพราะว่าหนึ่งก็คือการทำอาชีพนายหน้าค่ะ คือเป็นอาชีพที่สุจริตมีเกียรตินะคะ ก็คือและหนึ่งก็คือเป็นการที่คือรายได้อะจากที่การรายได้ของเขาเรียกค่าคอมมิชชั่นมารู้สึกจะเป็นรายได้ที่แบบแน่นอน ถ้าเกิดเราแบบบริการลูกค้าให้ลูกค้าประทับใจอย่างนี้ค่ะนายหน้าจะต่างจากตัวแทนตรงที่ว่าตัวแทนเป็นแค่ขายได้แค่บริษัทเดียวนะคะ ส่วนนายหน้าเราสามารถขายทุกบริษัท แล้วเราก็สามารถดูว่าบอกลูกค้าบริษัทนี้เป็นยังไงมีข้อมูลยังไง คือเราต้องเรียนรู้ด้วยว่าข้อมูลเป็นยังไง บริษัทมีทุนประกันเท่าไหร่บ้าง ทุนจัดตั้งบริษัทเท่าไหร่ คือสามารถแบบ present ให้ลูกค้าให้เข้าใจและเกิดความเชื่อมั่นได้อะค่ะ ให้มาสอบนายหน้าเยอะๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดวงรัตน์นะคะ แล้วก็คุณนภาพร วันนี้ก็มาสอบบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ แล้วก็ติวสอบกันมา3 วันค่ะ แล้วก็วันนี้จะสอบแล้ว
ก็เข้มข้นมากๆค่ะยังไงก็หวังว่าจะสอบผ่านเนาะขอให้ทุกคนสอบผ่านเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปียนุชชินพามนะคะ วันนี้มาทำการสอบนายหน้าประกันนะคะ บัตรประกันภัย ก็ ก่อนการมาสอบวันนี้ได้มีการเตรียมสอบมาอย่างดี และได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มโค้ชนทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมผ่านทางวิดีโอคอลทางไลน์นะคะ หรือทางซูมเนาะแล้วก็หนังสือคู่มือการเตรียมสอบมาให้ทาง ของดิฉันอย่างดีนะคะ ทีนี้ก็การมาสอบวันนี้ก็คาดหวังว่าการสอบทุกอย่างจะเป็นไปได้ดี แล้วก็คิดว่าน่าจะทำได้แน่นอนนะคะ เพื่อจะนำ บัตรนายหน้าประกันที่เราได้รับเนี่ยเพื่อไป ใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ
ชื่อพัชระคณาลม วันนี้ผมก็มาสอบนายหน้าประกันภัยนะครับ เปิดบริษัทเกี่ยวกับขนส่งพัสดุ แล้วก็จะเอาไอ้ตัวประกันเนี่ยไปเพิ่มในธุรกิจครับ ต้องมาสอบเพราะว่าถ้าไม่มีบัตรมันก็จะทำอะไรไม่ได้ ก็เตรียมตัวก็ดูอ่านหนังสือด้วย แล้วก็ดูแบบ YouTube ที่เขาเคยลงข้อสอบไปด้วย แล้วก็ฟังจากที่อบรมที่แบบมีวิทยากรมาสอน เป็นครั้งแรกที่ได้มาสอบ แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดให้สอบให้ได้ครับ